สวัสดีค่ะ พี่น้องชาว YouTube ทุกท่านนะคะ ก็เป็นจั่งใดน้อนะคะ ข่าวโควิดนะคะ โควิด 2019 เนาะพี่น้องเนาะ เป็นจั่งใดน้อ พากันใส่ผ้าปิดปาก ดูแลสุขภาพนำแหน่เด้อพี่น้องเด้อ ค่ะ มื้อนี้หนูก็สิมาลองคำนวณหวยลาวเนาะค่ะเนาะ ลองคำนวณหวยลาวให้พี่น้องเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ หนูไปเห็นของอาจารย์ท่านหนึ่งมา ขออนุญาตเด้อพี่ ขออนุญาตอาจารย์ท่านนั้นด้วยเด้อ ที่หนูเอาสูตรของท่านมานะคะ เพื่อเป็นการเรียนรู้เด้อพี่น้องเด้อ เพื่อเป็นการเรียนรู้แล้วก็เป็นแนวทางเนาะค่ะ ในการซื้อหวยฮานอย โอ้ บ่แม่นเด้อ ซื้อหวยลาวเด้อพี่น้องเด้อ โอ้ย ก็เว้าผิดเว้าถูกเนาะ ด้วยความกดดันเนาะพี่น้องเนาะ กดดันจากโรคโควิดเนาะพี่น้องเนาะ ติดต่อกันทางเดินหายใจเด้อพี่น้องเด้อ ก็ดูแลรักษาสุขภาพ ดูแลตัวเองด้วยเด้อพี่น้องเด้อ สำหรับหวยลาวเด้อพี่น้อง หวยลาวออกวันนี้เนาะ หรือออกเมื่อวาน หวยลาวออกเมื่อวาน มันก็จะเป็นวันเมื่อวานเนาะ หนูเอามาให้ดูเนาะพี่น้องเด้อ คำนวณให้ดูว่า งวดต่อไป งวดต่อไปจะเป็นวันที่เท่าไหร่ งวดต่อไปเป็นวันที่ 30 วันที่ 30 มันจะออกตัวไหน มันจะเข้าไหมนะคะ ที่อาจารย์เพิ่นเฮ็ดให้เบิ่งก็เห็นเข้าอยู่เนาะพี่น้องเนาะ หนูก็อยากลองเบิ่งว่าการเรียนรู้สูตรใหม่ๆ การเรียนรู้ การเบิ่งของเพิ่น แล้วก็เอามาลองเบิ่ง แล้วก็เอามาสู่พี่น้องเฮ็ด สู่พี่น้องเบิ่ง ก็คือสิบ่ผิดเนาะพี่น้องเนาะ ถ้าเป็นยังไงก็คอมเมนต์มาเด้อ หนูก็บ่แม่นผู้วิเศษเนาะพี่น้องเนาะ ก็เป็นผู้เพียงนำเสนอแล้วก็แนะแนวทางในการซื้อหวยเนาะพี่น้องเนาะ หวยลาวเด้อพี่น้อง หวยลาว หวยลาว วันที่ 30 มี.ค. 63 ก็คือเลขนี่เอามาจากไสเนาะพี่น้อง เลขนี่คือเอามาจากงวดที่แล้วเนาะ งวดที่แล้ว งวดวันที่ 27 งวดวันที่ 27 มีนา 63 เนาะพี่น้องเนาะ มันก็จะเป็นเลข 4 ตัวเด้อ เลขหนูเอาเลข4ตัวมาให้ดูก่อน เลข3ตัวเด้อบาดนี้ เลข3ตัว 9 7 2หนูก็เอาของเพิ่นมาเฮ็ดลองเบิงแล้วหนูก็เห็นมันน่าสนใจหนูก็เลยเอามาให้พี่น้องเบิงเด้อ ไม่ว่ากันเด้อการเรียนรู้มันไม่มีวันสิ้นสุดเด้อพี่น้อง อันนี้เลข3ตัว บนอันนี้เลข2ตัวล่างเด้อ ฝากดูให้จบหน่อยเด้อพี่น้อง ขอเรียนรู้จากเพิ่นขอเรียนรู้สูตรเพิ่นก็ขออนุญาตเด้อผู้เจ้าของสูตร บ่ว่ากันเด้อ กะชัก2ลงมาเด้อค่ะ ตามด้วยบวก1พะนะเพิ่นว่าตามด้วยบวก1 2บวก1ก็เป็น3แล้วก็บวกอีกเทื่อนึง บวกอีก1ก็เป็น4ว่าซั่นเด้เพิ่นพาว่าเด้นี่ 9คือกันเนาะพี่น้องเพิ่นสิเอาหลักหน่วย หลักหน่วยเนาะค่ะเนาะ แล้วก็จะเป็น9 9กับบวก1นะพี่น้อง บวก1ก็จะเป็น10ก็ใส่0แล้วก็บวก1อีกก็เป็น1เนาะ ปานี้สิจับคู่ให้เด้อปานี้พี่น้อง สิจับคู่ให้เด้อ <coughs> จับคู่ให้จับคู่ให้ แต่ว่าสิเรียงให้เบิ่งก่อน เรียงให้ดูก่อนเด้อ มันก็สิเป็น2 3 4 9 0 1แล้วบัดนี้ก็สิเป็นจับชุดเด้อบัดนี้ จับคู่ให้เด้อพี่น้องเด้อ จับคู่ ให้ ก็ใส่วิจารณญาณเด้อพี่น้องเด้อ ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางในการตัดสินใจซื้อหวยลาวเด้อ จับคู่ให้ก็เป็น2 3 2 4 2 9 2 0 2 1 3 4 3 9 3 0 3 1 ก็ 4 9 4 0 4 1 9 0 9 1 0 1นั่น ได้แล้วเด้อบาดนี้ได้แล้ว เลขมันสิมี15คู่เด้อ เลขมันมี15คู่ ก็ลองเบิ่งนะคะ มักตัวใดนะคะเนาะ ชอบตัวไหนเลือกเอาเลย ก็น้องใหม่ แล้วก็เป็นสูตรใหม่ๆที่หนูต้องได้เรียนรู้นะคะ ถ้าผิดถูกก็ไม่ว่ากันเด้อ การเรียนรู้มันบ่มีวันสิ้นสุดเนาะค่ะ ถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แหน่เด้อค่ะเด้อ กดกระดิ่งเพื่อเตือนเวลาหนูลงคลิป พี่น้องก็สิได้เบิ่งก่อนหมู่เนาะค่ะเนาะ ถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์ ผู้ลางคนเพิ่นก็สิว่าเอาคือเอาสูตรเพิ่นมา เอาสูตรเพิ่นมาก็คือหมายความหมายว่าเราก็อยากเรียนรู้ในสูตรใหม่ๆ บางเทื่อบางทีถ้าเกิดหนูเรียนสูตรของฮานอยได้ หนูก็สิเอามาลงสู่พี่น้องเบิ่งเนาะค่ะเนาะ ก็บ่ว่ากัน สูตรของเพิ่น หนูก็ขอยืมเพิ่นมาให้ลงให้พี่น้องเบิ่งเด้อ ต้องขออนุญาตเจ้าของสูตรนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายเนาะค่ะ ถ้าพี่น้องชอบก็กดไลค์กดแชร์กดติดตาม ถ้าบ่ชอบก็กดผ่านเด้อค่ะ ถ้ามันตัวน้อยตัวใหญ่จั่งใดก็คอมเมนต์มาเด้อค่ะ หนูก็สิปรับเปลี่ยนให้ได้นะคะ ก็ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกคอมเมนต์ที่คอมเมนต์หนูมา อันใดหนูปรับได้หนูก็สิปรับ อันใดหนูปรับบ่ได้ก็ขอผ่านไปเนาะพี่น้องเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็หนูก็อยากจะบอกว่าให้พี่น้องรักษาสุขภาพตัวเองเด้อ ถ้าเป็นไปได้ก็ไม่อยากให้ออกจากบ้านเด้อค่ะ โรคมันร้ายแรงเนาะ หนูก็ห่วงพี่น้องชาว FC ชาว YouTube ทุกท่านเด้อ สำหรับคลิปนี้ คือสิคงสิมีเพียงเท่านี้เนาะค่ะ ขอให้ท่านมีโชคดีมีชัย โชคดีมีทรัพย์ ร่ำรวยร่ำรวย ขอให้ท่านมีคุณพระคุณเจ้าคุ้มครอง อยู่รอดปลอดภัย อย่าให้มีโรคภัยเบียดเบียน ขอให้ท่านมีแต่บารมีของหลวงปู่ทุกองค์ทุกตนทุกท่าน คุ้มครองให้อยู่รอดปลอดภัย ขอให้โรคโควิด 19 พ้นจากประเทศไทยเด้อค่ะเด้อ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ